ชายชรากรีดถังพลาสติกแล้วเทน้ำทะเลลงไปเล็กน้อย จากนั้นใช้แผ่นพลาสติกบางๆ คลุมไว้และหาของหนักๆมาทับ ภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุ น้ำทะเลระเหยกลายเป็นน้ำจืด และหยดลงในแก้ว ในที่สุดเขาก็มีน้ำดื่มอีกครั้ง และทำให้เขามีความหวังมากขึ้น ชายชราคนนี้ลอยอยู่กลางทะเลมาหลายวันแล้ว หากไม่มีน้ำจืดและอาหารเพียงพอ การเอาชีวิตรอดก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ภารกิจต่อไปของเขาคือการแก้ปัญหาเรื่องอาหาร เขาใช้สายเบ็ดจากชุดอุปกรณ์ในแพชูชีพเริ่มตกปลา และในขณะนั้นเขาก็คอยสังเกตหาเรือที่แล่นผ่านมาด้วย 3 ชั่วโมงต่อมา ทันใดนั้น เขาก็มองเห็นเรือลำหนึ่งอยู่ไกลๆกำลังแล่นมาในทิศทางที่เขาอยู่ เขารีบคว้าพลุสัญญาณออกมาแล้วโบกมันอย่างสุดกำลังในอากาศ แต่ในตอนกลางวันแสงไฟเล็กๆ แทบมองไม่เห็น เขาตะโกนสุดเสียง แต่เรือก็ยังแล่นผ่านไปและหายลับไปในขอบฟ้า ช่วงเวลานั้นเขาสิ้นหวังสุดๆ ในขณะที่เขานั่งเศร้า สายเบ็ดก็กระตุกขึ้นมาทันที ชายชรารีบจับเส้นเอ็นอย่างรวดเร็ว ปลาขนาดใหญ่ดิ้นอยู่ในน้ำ แต่ขณะที่เขากำลังจะดึงมันขึ้นมา ฉลามก็ฉกเอาเหยื่อของเขาไป ตอนนั้นเองที่เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าใต้แพของเขามีฉลามหลายตัวกำลังวนเวียนอยู่ ในคืนนั้นเขาสะดุ้งตื่นด้วยเสียงบางอย่าง เขาเงยหน้าขึ้นมองเห็นเรืออีกลำ ชายชรารีบจุดพลุสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่โชคชะตาราวกับกำลังเล่นตลกกับเขา เรือก็แล่นผ่านเข้าไปอีกครั้ง หลังจากล่องลอยมาอีกหลายวัน อาหารของเขาก็หมดลง เขาเขียนจดหมายลาลงบนกระดาษ ใส่ขวดปิดผนึกแล้วโยนลงทะเล เมื่อไม่มีเรี่ยวแรงและไม่มีแผนการใด ๆ อีก สิ่งที่เขาทำได้ก็คือนอนรอความตาย เขาหลับหลับตื่นตื่นๆจนกระทั่งพลบค่ำทันใดนั้นแสงไฟบนทะเลก็ดึงดูดความสนใจของชายชราอีกครั้ง ครั้งนี้เขาจุดไฟในถัง หวังว่าจะดึงดูดความสนใจของเรือ แต่เปลวไฟลุกโชนจนแพทั้งลำลุกไหม้ ขณะที่แพกำลังถูกเผา เรือก็แล่นผ่านเข้าไปอีกครั้ง ในที่สุดชายชราก็หมดแรง เขาค่อยๆ ปล่อยตัวจมลงสู่ท้องทะเล ในวินาทีนั้นเองลำแสงหนึ่งก็ส่องลงมาจากผิวน้ำ มีคนเห็นเขาในที่สุด ความหวังก็กลับมาและเขาก็ว่ายน้ำเข้าไปหาแสงนั้น มีมือหนึ่งยื่นออกมาแล้วดึงชายชราขึ้นไป